สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ป้าพามาดูดินดีค่ะ ดินดีแล้วพืชของเรางามค่ะนี่ค่ะ เป็นถั่วพุ่มค่ะ นี่ เป็นถั่วพุ่มเนาะนี่ค่ะ ดินดีเหมือนเป็นดินใหม่เลยค่ะ เพราะว่า เราไม่เคยป้าบัวไม่เคยปลูกถั่วเนาะตรงนี้ค่ะ ไม่เคยปลูกถั่ว พอมาปลูกถั่ว ถั่วก็งามแบบนี้ค่ะ ดู งาม นี่ การปลูกพืชนี่ก็ต้องสลับ หมุนเวียนค่ะ จะไปปลูกพืชเดิมๆก็ไม่ได้เนาะป้าบัวเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นขิงค่ะ เป็นขิงเป็นขมิ้นค่ะ เปลี่ยนจากขิงขมิ้นก็มาปลูกเนี่ยค่ะ ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ดู ความงามของเขา ดินดูดิน ดินก็ดินเป็นดินผสมค่ะ นี่ ป้าก็เอามาโรยรอบๆเนี่ยค่ะ โรยรอบๆนี่เพื่อให้รากฝอยเขาได้ดูดสารอาหารเข้าไปกินค่ะ สารอาหารเข้าไปกิน นี่ค่ะ แล้วป้าก็ทำคลิป ใส่ปุ๋ยเกล็ดเนาะปุ๋ยเกล็ดแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป เพื่อกระตุ้นเขาเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขางามค่ะ ให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ ต้นเขาแข็งแรง โตเร็วค่ะ ไม่แคะไม่เกนค่ะ ไม่แคะไม่เกน นี่ ทำให้ ถั่วของป้าบัวงามค่ะ งามแบบนี้ ไม่เป็นใบหงิกใบงอค่ะ ไม่เป็นใบหงิกใบงอ นี่ เพราะว่า สลับ สับเปลี่ยนหมุนเวียน จากปลูกขิง ปลูกขมิ้นตรงนี้ ก็มาปลูก ถั่วค่ะ เป็นถั่วพุ่ม เนี่ยค่ะ ถั่วเป็นถั่วพุ่ม กำลังงามเลยค่ะ กำลังงามเลย เป็นการกระตุ้นนะคะที่เราเสริม ปุ๋ยตรงนั้นลงไป เราก็เสริมด้วยดินด้วยเนี่ยค่ะ เสริมด้วยดินด้วยนี่ ทำให้ดินพุร่วนซุยเนี่ยค่ะ นี่หญ้าอยู่ตรงนี้เราก็ถอนแบบนี้ ทำให้พุร่วนซุยอีกนี่ค่ะ ถอนแล้วก็ไปทิ้งที่อื่นค่ะ เป็นไปทิ้งใส่โบหมัก โบ ขยะเปียก เนี่ยเอากองไว้ตรงนี้ก่อน มาดูอันนี้ เป็นแตงค่ะ แตงร้าน นี่ ตรงนี้ก็เป็นเมื่อก่อนก็เป็น ปลูกขิงค่ะ ปลูกขิงป้าก็ปลูกใส่วงล้อค่ะ วงล้อวางแล้วก็เอาดินใส่ นี่ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ก็ไม่ได้วางวงล้อนะคะ คือเป็นการปลูกลงดินเลยค่ะ ปลูกแตงค่ะ ลงดินเลยเนี่ยค่ะ ปลูกแตงลงดิน ก็แตงก็งามแบบนี้ ป้าก็กระตุ้นด้วย ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไป ตรงนี้ก็เป็นดินผสม ดินผสมนี่รากเขากำลังออกขาวๆแบบนี้เขาก็จะได้ดูดนี่ค่ะ สารอาหารจากดินนี่ดินเป็นดินนี่ ดินดีก็จะทำให้ รากฝอยดูด สารอาหารในดินนี่ไปกิน ได้ดีค่ะ ให้ต้นเขาแข็งแรงเนาะจะได้มีรากฝอยแล้วก็ ดูดสารอาหารไปกินได้ดี ต้นแข็งแรงค่ะต้นแข็งแรง เขาก็จะได้ติดดอกติดลูกค่ะเราก็จะได้กินลูกของเขาเนาะเนี่ยค่ะ แตงกวา นี่ หญ้าที่ขึ้นอ่อนๆนี่ก็ ถอนเลยค่ะนี่ถอนแบบนี้ ถอนหญ้าแบบนี้ ค่ะ ถอน แล้วก็พรวน แล้วก็ดู ว่าเขามีเพี้ยไหม มีเพี้ยมีแมลงไหมใต้ใบ ค่ะ มันดูมันใส่ใจเดี๋ยวเขาก็งาม ค่ะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวเขามีรากฝอยเดี๋ยวเขาก็ รากฝอยเขาจะดูดสารอาหารเนี่ยแหละค่ะ ไปกิน นี่ค่ะ ซองเดียวค่ะ ปลูก แค่ซองเดียว เมล็ดพันธุ์แค่ซองเดียว ปลูกพอได้เก็บกินค่ะ เป็นแตงกวาปลูกไว้หลังบ้านนี่เห็นไหมหญ้า เนี่ยค่ะ เราถอนหญ้านี่ก็เหมือนการ อันนี้เขา พรวนดิน รื้อดิน <laughs> หรือฟื้นดิน เนี่ยค่ะ ถอนแบบนี้ ถอนหญ้าให้เขาค่ะ มันดูแล ต้นแข็งแรงใบแข็งแรงเพี้ยแมลงก็จะไม่มารบกวนเนาะเนี่ยค่ะ นี่ดู ใช้วิธีถอนแบบนี้ นี่ค่ะ ป้าใช้วิธีเอา ดินผสมโรยรอบเพราะว่าจะให้รากฝอยมาดูดค่ะ ดูดสารอาหาร ไปกิน นี่ค่ะ หญ้าอยู่ตามโคนตามอะไรเราก็ถอนค่ะ ถอน แตงเป็นพืชอายุสั้น พืชล้มลุก รากฝอยนี่แหละที่จะไปดูดสารอาหารไปกินเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นการกบด้วย กบให้เขา ได้แข็งแรง ต้น แตงกวาได้แข็งแรงค่ะ นี่แหละค่ะ แตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวของถั่วฝักยาวถั่วพุ่มของป้าบัว ดินดี พืชงาม เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆค่ะคลิปสั้นคลิปยาวสลับกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมชมจนจบคลิปนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝาก กดติดตามให้ป้าบัวด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วย คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ